อร่อยไหมน่ะ
ซันป.1 ซันป.1 มีป.6กลับบ้านครับ ซันป.1 มีป.6กลับบ้านครับ
ครูอ้อยประกาศ ให้ กลับบ้านไงลูกรายชื่อ วันนี้ทานข้าวกับอะไรลูก บิ๊กเอ็ม
ต้นข้าว
วันถ้าแม่มาช้าหนูก็ไปนั่งรอตรงนั้นนะลูกนะ ถ้าวันไหนแม่มารับช้านะหนูก็ไปนั่งรอกับเพื่อนๆนะลูกนะ
แม่อย่ามารับช้าดิถ้าช้าผมจะไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวมันก็จะข้ามก่อนเดี๋ยวมันจะได้นอนที่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์
เอา เอา สมมติว่ามันช้าจริงๆเผื่อติด รถติดรถอะไรไง
เหรอ
ครับ เผื่อไว้ไงลูกเผื่อไว้แม่พูดเผื่อไว้
เจคอบกลับบ้านลูก น้องภูมิกลับบ้านครับน้องภูมิเจไดเจคอบกลับบ้านครับ
อร่อยไหมลูก
ทำไมรถติด เอ้าเขารีบวิ่งทำไม
กลับบ้านเนี่ยลูก
บ้าน เขาวิ่งทำไมไม่ต้องรีบอันนี้มันลื่น
มันลื่นเนาะ
ลื่นใช่
มันลื่น <laughs> มันลื่น
ลื่น
ใบเตยไหมกลับบ้านลูกประตูหลังค่ะ
มันลื่นเลยลูก
ใช่ตรงนี้
วันนี้ได้เรียนภาษาอังกฤษไหมลูก
ได้เรียนอยู่
เหรอ อ่ะเรียนอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ คำไหนลูก ยากไหม หนูยากไหม ยากไหมลูกเรียนยากไหม
ไม่ยากครับ
หนูตอบได้ไหม เหรอมันเป็นคำอะไร เล่าให้แม่ฟังได้ปะ
มันไม่เป็นคำไงไปว่าครูเฉย
ฮะ
ไปว่าครูเฉย
แปลว่าอะไรนะ
ไหว้ครูเขาไหว้ครู
ไหว้ซ้อมไหว้ครูเหรอ
ใช่ผมมาตรงนี้เลย
อ๋อ วันนี้กิจกรรมเหรอ ซ้อมกิจกรรมไหว้ครู เข้าแถวด้านล่างเลยเหรอ
ใช่ครับ แม่ครับ
ครับ
แม่จะกินอะไรไหม แม่จะกินอะไรดีไหม
ดู <laughs> ซอสมะเขือเทศติดตรงปากอ่ะ กินน้ำให้หมดก่อนลูกหนูเอาอีกไหมกินอีกไหม
ดีเอากลับบ้าน
ไม่ต้องเอากลับหรอก แม่ไม่หิวแม่เอากลับ
ทำไม
ฮะ
ผมกินคนเดียวก็ได้น้ำแดง น้ำแดง
หนูจะเอาอะไรอีกลูก หึ อิ่มไหม
เอาน้ำแดงกลับบ้าน
หนูจะซื้อน้ำแดงกลับบ้าน
ใช่
เอาดูดตรงนั้นให้หมดก่อน แล้วก็เอาไปทิ้งขยะก่อนลูก มันอร่อยเหรอ
ใช่มันอร่อย
เออเดี๋ยวแม่ซื้อแก้วใหญ่ให้เลยก็ได้เอาไปทิ้งก่อนเนี่ยเอาแก้วเล็กเลย
แก้วใหญ่ทำไมอ่ะ
เอา
นี่พี่แล้วเหรอเนี่ย
เช็ดปากออกหน่อยนี่
แม่ทำไมแม่ทำไมไม่เอาให้ทำไมแม่ไม่เอาให้ผมหลอดใหญ่ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
นี่นี่ตรงนี้นี่ อ๋อก็ไม่บอกนี่นี่นี่เอานี่เช็ดออกหน่อย เออ ค่อยไปล้างมือนะไปทิ้งขยะปะ ถึงแล้วนะ ไปทิ้งขยะ ไปทิ้งขยะแล้วตุบ